ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดามะขามเตี้ยตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลดามะขามเตี้ยอำเภอดามะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นที่ดินสาธารณะประโยชน์มีพื้นที่ประมาณ1.2ไร่อยู่ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอดามะขามเตี้ยตั้งแต่ปีพุทธศักราช2549โดยมี นางสาวสัจจชยาบุตรเพชรตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาและมีบุคลากรทั้งสิ้น9คนมีข้าราชการครูจำนวน1คนครูกศนตำบล6คนครูอาสาสมัครกศนจำนวน1คนและบรรณรักษ์อัตราจ้างจำนวน1คนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านมะคมเตี้ยมีการดำเนินงาน ตามพรบรกรมส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช2566ทั้ง3รูปแบบดังนี้ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิตศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดามคาเตียมีการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตดังนี้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านโดยมีการหมุนเวียนหนังสือและการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับบ้านหนังสือชุมชนเพื่อพัฒนาตนเอง นำหนังสือวารสารนิตยสารออกบริการให้กับประชาชนชาวตลาดการดำเนินการจัดบอร์ดนิทรรกการเนื่องในวันสำคัญต่างๆการดำเนินงานการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออนไลน์พร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมการดำเนินงานของห้องสมุดประชาชน และแนะนำหนังสือผ่านสื่อออนไลน์ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดามคาเตียมีการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองดังนี้การจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนโดยมีการสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่เพื่อได้ํำเนินการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และตรงตามความต้องการของคนในชุมชนเช่นแปรรูปผลผลิตจากกล้วยการทำพรมเช็ดเท้าการแปรรูปสมุนไพรวิชาการทำขนมไทยจากกล้วยเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีการนิเทศติดตาม พร้อมทั้งมีการสำรวจสภาพปัญหาและนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงในการดำเนินกิจกรรมเพื่อให้กิจกรรมบรรลุเป้าหมายด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดานมขามเตียมีการดำเนินงานด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับดังนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดามขามเตียมีศูนย์การเรียนรู้ตำบลจำนวน 4แห่งและศูนย์การเรียนรู้บ้านจำนวน2แห่งโดยมีการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช2551ในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายมีการดำเนินการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มีการดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเช่นโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและสืบสานวัฒนธรรมไทยโครงการอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในการป้องกันและต่อต้านการทุจริตโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายามุขเป็นต้นโดยสถานศึกษา มีการดำเนินงานขององค์กรนักศึกษาและชมรม 2B n ีน b ม r บมีการประชุมวางแผนการดำเนินกิจกรรมต่างๆเช่นกิจกรรมการแสดงเซิรงไม้ไผ่ร่วมกับกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควกิจกรรมการออกแบบเสื้อชมรม 2B n ีน b e เบเพื่อจัดตั้งกองทุนเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีการจัดเทียบระดับการศึกษา ให้กับประชาชนที่สนใจในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายอีกด้วยจากการน,นําินง,งานที่ผ่านมาทําให้ผู้เรียนของสถานศึกษาคือนายนัฐกิตแก้วน้อยได้รับคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่นเด็กและเยาวชนที่นําชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติประจําปี2567 จากกระทรวงศึกษาธิการรางวัลพระราชทานเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติด้านการพัฒนาสังคมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี2562ถึง2567นอกจากนี้สถานศึกษายังได้รับรางวัลเสมาปปอสอประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา2,565สถานศึกษาต้นแบบระดับภาคที่นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปบูรณาการในการจัดก,การเรียนการสอนของสถานศึกษาในพื้นที่สำนักงานศึกษาธิการภาคกลางประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2,565 รางวัลองค์กรนักศึกษากศนอำเภอดำคามคเตี้ยมีผลงานดีเด่นประจำปีการศึกษา2565ระดับดีเยี่ยมรางวัลสถานศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียนเอ็นตปีการศึกษา2565เฉลี่ยทุกระดับสูงสุดและได้รับรางวัลการปฏิบัติงาน สกรดีเด่นระดับภาคกลางประเภทศูนย์ส่ง,งเสริมการเรียนรู้อำเภอดีเด่นประจำปีการศึกษา2566นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลที่1สกรดีเด่นระดับประเทศประจำปี2566สาขาสถานศึกษาสกรระดับอำเภอดีเด่นรางวัลชมเชยการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ สาโชว์ระดับประเทศนักศึกษาสกรประจำปี2567ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่1โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายามุขปีการศึกษา2566จากการดำเนินง,งาน ศูนย์ส่สงเสริมการเรียนรู้ระดับอ,เอำเภอดามคามเตี้ยได้สำรวจสภาพปัญหาบทศสกษในการดำเนินงานมาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางในการจัดกิจกรรมแล้วนำมาวางแผนการดำเนินงานสอบคล้องกับพรบรส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช2566โดยการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้3รูปแบบคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุธิตามระดับและสนับสนุนการเรียนรู้ในรูปแบบอื่นที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน ของเรานี่คือนาทีของ